สวัสดีค่ะ ตุ้งติ้งค่ะ เพจขายส่งแหนแดงสกลนครค่ะ แล้วก็ทางช่อง YouTube ค่ะ สาวสกลคนภูไทนั่นเองค่ะ ทุกคนค่ะ วันนี้ค่ะ นี่เลยค่ะ ทุกคนค่ะ ตุ้งติ้งพามาทำนะคะ บ่อที่เลี้ยงแหนนะคะ ปลอดหนอนนะคะ 100% นั่นเองค่ะ ทุกคนค่ะ ตุ้งติ้งทำยังไงคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ ทุกคนค่ะ นี่เลยค่ะง่ายๆนะคะทำนะคะ มุ้งพลาสติกนะคะ สีฟ้าแบบนี้นะคะ ทุกคนค่ะ เพื่อกันนะคะกันอะไรผีเสื้อกลางคืนนะคะ จะมาวางไข่ใส่นะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็กลายเป็นหนอนนั่นเองค่ะ พอกลายเป็นหนอนนะคะ ทุกคนค่ะ บอกได้เลยว่าแก้ยากมาก แล้วก็เป็นปัญหาต่อเนื่องนะคะ ทุกคนค่ะ เขาก็จะกัดกินแหนเราไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะส่งผลให้นะคะแหนแดงของเรานะคะ เป็นสีแดงนะคะ น้ำตาลแกมแดงเลยค่ะ แล้วก็ต้นเล็กลงนะคะ ในที่สุดก็ตายไปนั่นเองค่ะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ ทุกคนค่ะ ไปกันเลยค่ะ
นี่นะคะอันดับแรกนะคะตุ้งติ้งจะขอข้ามขั้นตอนการทำบ่อเลยนะคะสำหรับบ่อของตุ้งติ้งนะคะ ก็ทำตามมาตรฐานเลยค่ะบ่อ1คูณ4บ่อ1คูณ3แล้วแต่พื้นที่เรานะคะ แล้วก็ในส่วนของมุ้งพลาสติกนะคะ อันนี้มันจะเรียกไม่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าตุ้งติ้งขอเรียกเป็นมุ้งพลาสติกแล้วกันนะคะ เพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรชื่อที่ติดในเวลาที่เราไปซื้อนะคะ เขาจะเขียนว่ามุ้งพลาสติกนะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้นะคะตุ้งติ้งจะใช้อันเดิมนะคะ ที่ตุ้งติ้งเคยทำบ่อมาแล้ว แล้วก็บ่อมันพังนะคะ ตุ้งติ้งก็เลยเอาอันเดิมมาใช้นะคะ ทุกคนค่ะนี่เลยค่ะ แล้วก็ ง่ายๆเลยค่ะ ตอกตะปูลงไปเลยนะคะ ตะปูนะคะ ตุ้งติ้งจะใช้ตะปูแบบที่มีเหมือนเป็นร่มนะคะ ทุกคน <laughs> นี่นะคะ ตัวนี้ก็จะทนมากตัวนี้นะคะ ฝั่งนี้ตุ้งติ้งจะ ตอกลงให้แบบเป็นบ่อปิดเลยนะคะ ทุกคนค่ะตัวนี้นะคะ ฝั่งนี้เพราะว่าเราจะใช้เปิดปิดแค่1ฝั่งนั่นเองค่ะ ทุกคนค่ะ นะคะ ทุกคนค่ะ พอเสร็จเรียบร้อยนะคะ หน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลยค่ะ ทุกคนค่ะก็ ระยะนะคะ ระยะเราประมาณเอาเลยค่ะ เอาแบบประมาณเอาเหมือนว่าแบบไม่ให้อะไรเข้ามาได้แบบนี้ค่ะ จะเป็นงูเป็นพวกกบอะไรแบบนี้ค่ะ หน้าฝนฤดูฝนแบบนี้ค่ะ ก็จะมีพวกสัตว์นะคะ เข้ามาอยู่ในบ่อของเรานั่นเองค่ะ ก็ป้องกันไว้เลยนะคะ ทุกคนค่ะ
ส่วนฝั่งนี้นะคะ ทุกคนค่ะ ตุ้งติ้งก็จะใช้เป็นตะปูนะคะ นี่ขนาดเท่านี้ ขนาด2นิ้วค่ะ ทุกคนค่ะ นี่นะคะ เพราะว่า ฝั่งที่ไม่ได้ยึดติดนะคะ ก็จะคือตัวนี้นะคะ ก็คือฝั่งนี้เราจะเปิดขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ทุกคนค่ะ เวลาเราจะใช้แหนนะคะ เราจะเปิดมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ฝั่งนั้นก็ไม่ได้ยึดติดเหมือนกันค่ะ เวลาเราจะเปิดใช้แหนนะคะ นี่ง่ายมาก แล้วก็จะเปิดแบบนี้นะคะ เราก็จะตอก ลงไปนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ทุกคน เดี๋ยวตุ้งติ้งเปิดบ่อนี้ให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะสามารถเปิดได้นะคะ นี่ เวลาเราจะตักเราก็จะเปิดแบบนี้ค่ะ ทุกคน ฝั่งนั้นก็สังเกตว่าจะแบบยึดติดเลยนะคะ ทุกคนค่ะ นี่นะคะ
เดี๋ยวเรากลับมาดูบ่อของเรานะคะ ทุกคนค่ะฝั่งนี้นะคะตุ้งติ้งจะใช้เป็นตะปู2นิ้วนะคะ ที่ตุ้งติ้งให้ดูตอนแรกๆนะคะ ทุกคนค่ะนี่ค่ะแล้วก็ตอกลงไปเลยนะคะ แล้วก็เหลือไว้นิดนึงนะคะ ประมาณนิ้วนึงนะคะ ทุกคนค่ะเพื่อเป็นที่ ยึดเหนี่ยวตะปูเราไว้นั่นเองค่ะ เวลาเราจะเปิดจะปิดแบบนี้ค่ะ เราจะไม่ตอกลงแบบจนสุดเลยนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็จะตอกลงสักนิ้วนึงค่ะ ทุกคนค่ะแบบนี้เลยค่ะ นะคะ ก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ จนแบบอ้อมบ่อเราเลยนะคะ ทุกคนค่ะเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาลองทำการติดดูค่ะ ทุกคนค่ะนี่ค่ะ ดึงให้ตึงนะคะ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ทุกคนค่ะเพื่อเป็นการทดลองติดดูนะคะ ว่าสิ่งที่เราทำไปมันถูกไหมนะคะ ทุกคนค่ะนี่ก็ลงมือทำเองนะคะ เพราะว่าพ่อไม่ว่างค่ะ ทุกคนนี่นะคะ ทุกคนค่ะนี่ส่วนบ่อก็คือพ่อทำ <laughs> แต่ว่าอันนี้ก็คือตุ้งติ้งลงมือทำเองเพราะว่ารอไม่ไหวแล้ว เนื่องจากออเดอร์มาเยอะมากๆนะคะ ทุกคนค่ะหลั่งไหลสารทิศสารแดนทั่วทุกสารทิศเลยค่ะ ตุ้งติ้งขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านมากๆค่ะ ที่ไว้วางใจนะคะ ให้ตุ้งติ้งได้ดูแลนั่นเองค่ะ ทุกคนค่ะ
ทุกคนค่ะเมื่อเสร็จแล้วนะคะเราก็จะตึงได้แบบนี้เลยค่ะ ทุกคนค่ะนี่นะคะ นี่บ่อที่ปลอดหนอนนะคะ 100% ค่ะ ทุกคนนี่เลยค่ะ ง่ายๆ แบบนี้เลยนะคะ ทุกคนค่ะนี่ค่ะ นี่ตุ้งติ้งจะให้ดูบ่อนี้นะนี่ค่ะ แบบนี้เลยค่ะหนอนก็จะไม่ลงบ่อเรานะคะ ผีเสื้อก็ไม่สามารถ บินเข้ามาในบ่อของเราได้ค่ะ เพื่อที่จะวางไข่นั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็ อีกอย่างนะคะ ก็ป้องกันสัตว์อื่นด้วยนะคะ พวกงูพวกกบพวกอะไรแบบนี้ค่ะ เราก็จะสามารถป้องกันได้ด้วยค่ะ จะไม่มีอะไรนะคะ มาปนนะคะ ในบ่อแหนของเราเลยค่ะ ทุกคนค่ะ วิธีนี้นะคะ ตุ้งติ้งใช้ตลอดนะคะ ใช้ได้ 100% นั่นเองค่ะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวตุ้งติ้งขออนุญาตไปทำต่ออีกนะคะ เพราะว่าเหลือหลายบ่อมากค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้ก็คือทำบ่อใหม่นะคะ ทั้งในนาแล้วก็ในสวนในโอ้มีหลายที่มากเลยค่ะ ทุกคนค่ะ เพื่อรองรับนะคะออเดอร์ของลูกค้านะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหานะคะแหนแดงอยู่นะคะ เพื่อนำไปเลี้ยงนะคะ เป็ดไก่ปลานะคะ ได้หมดเลยนะคะ ในการลดหัวอาหารนะคะ ก็ติดต่อมาหาตุ้งติ้งได้ค่ะ ทุกคนค่ะ ต้นสวยๆฟูๆแบบนี้เลยนะคะ ของตุ้งติ้งนะคะ จะเลี้ยงสายพันธุ์เดียวค่ะ ก็คือสายพันธุ์อะซอลล่าไมโครฟิลล่าเท่านั้นค่ะ ซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่โตง่ายขยายเร็วนะคะ เป็นของกรมวิชาการเกษตรนั่นเองค่ะ ทุกคนค่ะ ก็สามารถติดต่อมาทาง QR code ได้เลยนะคะ หรือว่าเบอร์โทรเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตามหน้าจอตอนนี้ได้เลยนะคะ ทุกคนค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ ตุ้งติ้งมีเพียงเท่านี้ค่ะวันหน้านะคะ วันหลังนะคะ ตุ้งติ้งจะมีอะไรนะคะ มาแชร์ก็กดไลค์กดติดตามไว้นะคะ ทุกคนค่ะทั้งช่องทาง YouTube แล้วก็ทางเพจ Facebook ด้วยค่ะ ทุกคนค่ะสำหรับวันนี้ค่ะตุ้งติ้งไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ